ขอบคุณค่ะ
คนนี้รู้สึกจะฟินสุดละ
อ่า
อ๋อ
สุดยอดมาก ๆ ค่ะ ฟินตั้งแต่ได้ฟังเพลงเพราะๆของคุณเป๊กผลิตโชคแล้วนะคะ
ครับผม
เอาล่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งแตกตัวกันไปไหน
อ่า เดี๋ยวก่อนครับแฟนคลับคุณเป๊กนะครับถ้ารักคุณเป๊กอย่าเพิ่งแตกฮือกันเหมือนรังผึ้งนะครับ
<laughs> เออ
ค่อยๆออกกันทีละโซนนะครับผมโอ
เดี๋ยวเจ้า
เข้าใจเปรียบ
เคไหม
หน้าที่เจ้าหน้าที่จะเป็นคนปล่อยนะครับทีละโซนนะครับอ่าเจ้า
อ่าใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
หน้าที่จะปล่อยด้านไหนก่อนครับเดี๋ยว
ด้านไหนก่อนครับอ่าฝั่งนี้ก่อนนะครับผม
ฝั่งซ้าย
ค่ะ
เพราะว่าถือว่ามีป้ายไฟนะครับ
ก่อนนะครับต้องขอ ความร่วมมือด้วย
โอเคยังไงขอความร่วมมือนะคะ เป็นระเบียบนิดนึง ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวยังไงคุณเป๊กผลิตโชคนะคะ จะไปบริเวณด้านหน้างาน
อ่าใช่
ให้ได้ไป meet and greet ไปเซลฟี่กัน
ครับ
อ่
นะคะ
ผม
า
เอาเป็นว่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับ
ใช่แล้วใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าวันนี้นะคะทุกท่านยังคงสามารถที่จะเดินช้อปปิ้งค่ะ แล้วก็เดินเยี่ยมเยียนภายในงานของเรากับ
ใช่
ToyotsuJapanFestival เพราะว่าเราเนี่ยได้รวบรวมนำเอาสินค้าดีๆ
ครับผม
มีคุณภาพจากญี่ปุ่นมาอยู่ที่งานของเราวันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับโตโยต้าจูโชไทยแลนด์จำกัดนะครับ
ครับผม ครับผมอย่าลืมนะครับผมสำหรับคนที่ช้อปปิ้งในงานนะครับครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับเอาใบเสร็จมานะครับผมแล้วก็ไปแลกใบจับฉลากนะครับเพราะว่ารางวัลใหญ่ที่สุดของเรานะครับก็คือตั๋วเครื่องบินไปกลับญี่ปุ่นนะครับผมสองท่านมูลค่า
ใช่ค่ะ
หกหมื่น บาท
ถูกต้องแล้วค่ะ
ใช่
พี่นิวพี่นัทค่ะเดี๋ยวเราจะจับรางวัล
ครับ
Lucky Draw ตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ลุ้นหรือว่าเสี่ยงชิงโชค
ครับ
เตรียมจับจองพื้นที่ด้านหน้าเวทีได้เลย
อ่า
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะได้รางวัลใหญ่
ครับ แล้วก็ตอนสองทุ่ม
โอ้
น้องๆน้องๆวงอะไร บี เอ็น เค สี่สิบแปด
ถูกถูกต้องโปเน่
บี เอ็น เคสี่สิบแปด นะครับผมยังอยู่กับเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหนีไปไหน